สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซีอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะ มีใครเห็นเบนบ้างไหมเนี่ยโทรไปก็ไม่รับ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเจอใครน่ารักเหมือนคุณเลยครับ นี่คือของสำคัญที่สุดในชีวิตผมผมยกให้คุณครับ เดี๋ยวกันนะคะฉันว่าคุณไปรับโทรศัพท์ก่อนดีกว่าไหมคะ ไม่ครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคุณอีกแล้ว ว้าวโรแมนติกจัง อะไรกันเนี่ยเบนโทรไปก็ไม่รับดูสิเวบิ๊กตอนนี้อาละวาดใหญ่แล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรฮะทำยังไงดี โอ้โหทุกคนดูเวบิ๊กเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะอยู่ดีๆก็ทำลายเมืองพังพินาศหมดเลยแถมดูดิรังแกเพื่อนด้วยกันเองอีก
ไอ้เวบิ๊กหยุดเดี๋ยวนี้นะเพื่อนนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะจัดการพวกนายให้หมดไม่ให้เหลือซากเลย
เวบิ๊กนายเป็นอะไรกับเพื่อนฟังฉันก่อนสิ
นายคิดเหรอว่าลูกเตะนายจะทำอะไรฉันได้
มาลองดูหน่อยเป็นไงล่ะเพื่อนอ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่นายฉันจะทำยังไงดีอะ
ฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมหายวับไปกับสายลมแบบนั้นล่ะเพื่อน ไม่ได้การแล้วค่ะทุกคนเราต้องติดต่อเบนให้ได้ทำไมอย่างนั้นน่ะเมืองนี้พังพินาศแน่ดูดิเวบิ๊กอาละวาดไม่หยุดเลยทุกคนคิดว่าพี่ควรทำยังไงดีคะเนี่ย เจ้านายต้องติดต่อเบนให้ได้เร็วๆเข้า โอเคโทรอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้ารอบนี้ไม่รับนะ รับรองเลยว่าเมืองพังพินาศแน่เดี๋ยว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 
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
เวบิ๊กเป็นบ้าไปแล้วทุกคนเบนรับโทรศัพท์ฉันหน่อยสิเบน ฮัลโหลฮัลโหล midori มีอะไรหรือเปล่า นายดูนี่ดิเห็นปะเวบิ๊กอาละวาดเนี่ยแล้วเนี่ยฉันควรทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะเธอก็แค่ไปที่ยานแล้วเธอจะรู้คำตอบทุกอย่างเอง ดูก่อนดูก่อนเบนอะไรนะ เอ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะ midori แค่นี้ก่อนนะ
อ้าว ไม่คุยต่อละคะ
อ๋ออยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ดับไปเฉยเลยครับ
ว้าวรองเท้าคืนสวยจังเลยเสียดายที่ฉันใส่ไม่ได้
เบนเบนเฮ้ยยานเหรอเฮ้ยทุกคนนี่ไงใช่ยานที่เบนบอกหรือเปล่านะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปในยานนี้กันดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่โอ้โหทุกคนก็ต่างวิ่งมาที่ยานนี้กันหมดเลยนะคะเนี่ยเอ๊ะตรงกลางนั้นมันคืออะไรกันนะมีเก้าอี้ให้เรานั่งนะคะถ้านั่งแล้วมันจะวาร์ปหรือเปล่าอู้ยังไม่วาร์ปอะทุกคนงั้นงั้นงั้นพี่ซีจะต้องทำไรเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่าเนี่ยมันมีเลือดขึ้นอยู่นะคะทุกคนทำให้เลือดมันลดดีกว่าเอาละทำลายล้าง โอเค เลือดมันลดใกล้หมดแล้วนะคะทุกคนเตะไปเรื่อยๆแบบนี้เลยหรือจะใช้พลังหรือจะให้เพื่อนช่วยก็ได้เอาล่ะทีนี้ เป็นไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นไหม เออก็ไม่มีนะคะพี่ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมายานจะออกภายในเวลาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ไอ้ใครสักไอ้นัดเนี่ยไอ้ ออกมาไม่ทัน
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนนั่งทำใจให้สบายๆก่อนนะ ยานออกทันอยู่แล้ว
ผู้หญิงคนนี้คือใครไอ้ยานลำนี้ไม่ต้องการผู้หญิง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะเออฉันก็เป็นคนที่เล่นเกมเหมือนกับนายนั่นแหละแล้วฉันก็อยากจะรู้ว่ายานลำนี้ไปที่ไหนอะ
ไอ้ไม่รับผู้หญิงเข้าใจเปล่าเอาไป
เฮ้ย ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยทำไมทำนิสัยไม่ดีเลยเฮ้ย คนเล่นเกมด้วยกันก็ต้องมีน้ำใจให้กันดิ
ไม่มีหรอกน้ำใจมีแต่น้ำแรงนี่แหละขึ้นมาได้ยังไงหลวงพี่ลงไปเดี๋ยวนี้
และยานก็ออกสตาร์ทค่ะทุกคนโอเคมันจะไปอยู่ที่ไหนกันนะโอ้โหเราหลุดออกมานอกโลกแล้วทุกคนแสดงว่าต้องไปนอกอวกาศแน่ๆเลยนะคะแต่มันจะมีอะไรรอเราอยู่ล่ะนี่ไงถึงสถานีแล้วโอเคเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะตามที่พี่ซีรู้มาเนี่ยเราจะต้องลงไปพบกับชายที่อยู่ในนั้นแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ใจเย็นก่อนเพื่อนโอ้โห มันจัดการพี่ตลอดเลยทุกคนมันโกรธแค้นอะไรพี่เนี่ยเลือดพี่ลดหมดแล้วเนี่ยโอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตามมาแล้วโอ้โหทุกคนมันไม่ปล่อยให้เราวิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเลือดจะหมดแล้วทุกคนกว่าจะขึ้นยานแล้วมาถึงที่นี่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนั่นไงทุกคนชายเงามืดอยู่ตรงนั้นโอ้โหมันตามมาหาพี่อีกแล้วทุกคนทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมตอนแรกใช่ปะมันจะมี Omnitrix อุปกรณ์มนุษย์ต่างดาวทุกคนที่เก็บเอเลี่ยนเอาไว้ข้างในทุกคนเวลาที่ใส่ข้อมือใช่ปะแล้วเรากดเอาเอเลี่ยนออกมาได้อย่างนี้นะคะเราต้องรอห้านาทีก่อนแต่ทีนี้พี่ไม่ได้รอเว้ยทุกคนพี่ก็เลยต้องมา reset ตรงนี้นะคะหรือว่าเวลาที่เรานะคะได้ random ตัวเอเลี่ยนแล้วนะคะทุกคนแล้วเราไม่พอใจเราก็ต้องมา reset ตรงนี้เว้ยแล้วดูมันมันจะฆ่าพี่ oh my god โอเคทุกคนเราเรียบร้อยแล้วเรา reset ได้แล้วนะคะเรารอดแล้วโอ้ กว่าจะได้เจ้าบ้านี่คือใครอะ ทีนี้นะคะทุกคนพอเรา reset แล้วนะคะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะเราไม่ต้องออกนะทุกคนมัน reset ให้เองเลยนะคะแล้วก็มาโผล่ตรงจุดกำเนิดตรงนี้นะคะทุกคนจากนั้นเราก็รอค่ะทุกคนห้านาทีพี่ซิงแนะนำนะให้หาที่แบบลับๆเลยที่ที่แบบจะไม่มีใครมากวนใจเราได้นะคะทุกคนที่เปิดโล่งที่ที่เราสามารถที่จะเห็น ของที่ปรากฏได้แบบชัดเจนนะคะพี่ซีเลือกเป็นตู้เสื้อผ้าละกัน แอบในนี้ก่อนแอบประมาณสักห้านาทีค่ะไม่เกินนี้ทุกคนจากนั้นนะคะมันก็จะมีสิ่งนี้ปรากฏนี่ไงเอามาสวมใส่ที่ข้อมือเลยเก็บปุ๊บมันจะใส่ให้อัตโนมัตินะคะทุกคน จากนั้นนะคะน้องที่มาเล่นด้วยกันเนี่ยก็มาแนะนำวิธีการเล่นให้กับพี่นะคะเขาบอกให้กด V แล้วก็กดตัว C เพื่อแปลงร่างค่ะนี่พอกด V ปุ๊บมันก็จะดูนาฬิกาแบบนี้นะคะแล้วก็แปลงร่างแบบนี้ซึ่งตัวละครเป็นแบบแรนดอมโอ้โหเราได้ตัวนี้ทุกคนอย่างแจ่มอะบอกเลยเวบิ๊กอยู่ไหนจัดการได้อย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยพี่อะโคตรแค้นใจเลยนะคะมีตัวหนึ่งพี่ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่พี่จะไปล้างแค้นก่อนพี่จำได้แค่ว่าคนคนนั้นนะคะสามารถแปลงร่างเป็น Cannon Bro ได้โอเคมาเลยทุกคนจัดการมันเลยดีกว่าอย่าปล่อยให้มันลอยนวลแล้วก็รังแกคนอื่นอีกต่อไป
ได้เลยครับพี่
โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาช่วยกันหุยเฮ้ย
ให้มาช่วยอย่ายิงพี่ดิเฮ้ย
เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
โอโอเคทุกคนมาค่ะนั่นไงพี่เห็นแล้วสองลูกกลมๆที่กลิ้งอยู่ตรงด้านนู้นนะคะโอ้โหทำไมมันมีสองตัวละเนี่ยแล้วพี่จะรู้ไหมว่าใครเป็นใคร โอเคจัดการเลยละกันไม่ว่ามันจะเป็นใครนี่เลยนี่เลยอุ้ยมันกำลังรังแกคนอื่นอยู่เลยค่ะทุกคนอุ้ยการรังแกคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดีเข้าใจไหมเข้าใจโอ้โห แรง มันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหพลังมันร้ายกาจมากค่ะตัวเรานะคะปลิวเลยทีเดียวดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวแล้วว่าพี่จะเล่นงานมันมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยทุกคนว่าพี่จะโจมตีมันยังไงดีเนี่ยโอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนวิ่งหนีกันหมดเลย <laughs> โอเค นี่นะคะพี่ซีสามารถใช้ skill ของตัวพี่ซีได้นะคะทุกคนโดยการที่กดตัว R กับตัว T นะคะอันนี้พี่ซีเล่นในคอมนะคะในมือถือพี่ซีไม่แน่ใจนะทุกคนโอ้โหมันโจมตีอย่างแรงเลยทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปหลบบนหลังคาก่อนดีกว่าเอาล่ะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วทุกคนพี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพักเบรกก่อนดิโอ้โห ร้ายกาจมากทุกคน มันเร็วไงมันเร็วมันก็โจมตีเราแบบนี้โอ้โหเราวิ่งหนีไม่ทัน ให้ฉันตั้งตัวก่อนเซเพื่อนโอเคกระโดดขึ้นหลังคาเอาละค่ะเราน่าจะรอดแล้วนะคะโอ้ยมันขึ้นหลังคาได้ อะไรมันจะเก่งขนาดนี้เนี่ย ชาติที่แล้วแกเกิดเป็นนกหรือยังไงเพื่อน โอเคค่ะทุกคนใครอยากเล่นเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยเป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่สายเบนเทนต้องเล่นเชื่อพี่แล้ววันนี้นะคะพี่ซีก็ขอหลบบนปล่องไฟก่อนรับรองมันขึ้นมาไม่ได้หรอกทุกคน <laughs> ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอุ้ยยานออกแล้วยานออกแล้วถ้าอยาก reset ตัวละครนะคะเป็นตัวอื่นก็ขึ้นยานไปหาคนที่เป็นสีดำนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะว้ายจังให้กดไม่โดนหรอก <laughs> อะไรเนี่ยแม่นเกิน